สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งมาชวนทำคุ้กกี้แบบง่ายๆ ใช้วัตถุดิบหลักแค่สามอย่าง ไม่มีเนยไม่มีเตาอบก็ทำได้ค่ะ ค่อยๆดูให้จบคลิปก่อนนะจ๊ะ คุ้กกี้ตัวนี้เหมาะกับการทำกินเล่นๆ รสชาติอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ไม่ได้อร่อยอร่อยถึงขั้นที่แบบเอาไปให้ผู้ชายชิมแล้วผู้ชายส่งพ่อแม่มาสู่ขอไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือแป้งข้าวโพด หกสิบห้ากรัม หรือครึ่งถ้วยตวง หรือ สิบช้อนกลาง แป้งสองตัวนี้ทำได้แต่ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวช่วงท้ายมีอธิบายไว้ค่ะ ใครใช้ช้อนกลางในการตวงต้องเตือนไว้ก่อนว่าช้อนกลางจริงๆแล้วแต่ละอันขนาดไม่เท่ากันค่ะ มีโอกาสคลาดเคลื่อนสูง ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ป้าอยากจะแนะนำให้ซื้อถ้วยตวงช้อนตวงแบบมาตรฐานติดบ้านไว้นะจ๊ะ หลังจากใส่แป้งลงไปแล้วทำหลุมตรงกลางค่ะ ใส่นมข้นหวานลงไป สี่สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนกลาง หรือ สอง ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ใกล้เคียงกัน นมข้นหวานใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก น้ำมันพืช สิบสอง กรัม หรือว่า หนึ่ง ช้อนกลาง หรือว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ คลิปนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์มธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญตวงให้เต็มช้อนนะคะ สามารถใช้เนยละลายแทนน้ำมันพืชได้ในอัตราส่วนเดียวกันเลยจ้า ใช้ช้อนคนส่วนผสมให้พอเข้ากันจากนั้นใช้มือของเรานี่แหละค่ะ นวดนวดนวดขยำขยำให้มันเป็นก้อน นวดแค่พอเข้ากันแล้วหยุดมือนะคะ ไม่ต้องนวดนาน เดี๋ยวแป้งมันจะเหนียวและแข็งค่ะ ในชามที่ป้ากำลังบีบบีบนวดนวดอยู่นี้นะคะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ถ้าเป็นการใช้แป้งข้าวโพดเนี่ย สีเขาจะออกขาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายมีให้ดูจ้ะ นวดเสร็จแล้วแป้งที่ได้จะสามารถจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เนียนกิ้งนะคะ จะประมาณนี้ ถ้าใครนวดไปแล้วแป้งแห้งไป เติมน้ำมันพืชเพิ่มได้ หรือเติมนมข้นหวานเพิ่มได้ แต่คุ้กกี้ก็จะหวานขึ้นนะ หรือถ้าแฉะไปก็เติมแป้งเพิ่มได้ค่ะ นำถาดที่จะใช้รองคุ้กกี้เพื่อนำเข้าอบมาค่ะ ใครมีกระดาษรองอบใช้กระดาษรองอบได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็นี่เลยค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ทาลงไปบนถาด ป้าใช้น้ำมันปาล์มธรรมดาธรรมดานะคะ คือป้าพยายามจะใช้วัตถุดิบที่แบบหาง่ายที่สุดนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมันปาล์มก็น้ำมันพืชประเภทอื่นๆได้ นำแป้งที่ได้แบ่งออกมาเป็นสิบก้อนเล็กค่ะ นำแป้งแต่ละก้อนมาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ จากนั้นกดให้แบนลงค่ะ อยากแบนมากแบนน้อยแล้วแต่แต่ว่าถ้าแบนมากเนี่ย การนำเข้าอบนะคะ ก็ต้องลดเวลาในการอบลง การทำขนมนอกจากสูตรจะเป็นสิ่งสำคัญแล้ว คนทำขนมต้องรู้จักสังเกตและปรับหน้างานด้วยนะ ป้าคะหนูไม่มีถาดรองอบ ลองใช้เป็นจานกระเบื้องหรือจานอะไรที่สามารถทนความร้อนได้และปลอดภัยมาใช้งานแทนได้ค่ะ ป้าคะหนูไม่มีเตาอบ คลิปนี้มีการสอนอบบนเตาแก๊สด้วยค่ะ อ่ะ นี่นะคะ หนึ่งสูตรจะได้สิบชิ้นขนาดประมาณนี้ค่ะ แต่แน่นอนอยากทำเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแต่งด้วยช็อกชิพ น้ำตาลโรยต่างๆ หรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม อ่ะ ป้าไหนบอกวัตถุดิบสามอย่างนี้เกินแล้วนะ วัตถุดิบหลักสามอย่างค่ะ เราสามารถทำเป็นคุ้กกี้ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาใส่ช็อกชิพหรือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม หรือน้ำตาลสีๆแบบป้าเลยค่ะ อันนี้ทำเพื่อเพิ่มความสวยงามเท่านั้น ดังนั้นหนูๆมีวัตถุดิบแค่สามอย่าง แป้ง น้ำมัน นมข้นหวานแค่นี้ทำได้แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาตกแต่งแบบป้า ใครใช้ท็อปปิ้งนะคะ ใช้นิ้วมือออกแรงกดด้วยนะ พวกท็อปปิ้งจะได้ติดกับตัวเนื้อคุ้กกี้ค่ะ เตือนอย่างหนึ่งอย่างชิ้นที่ป้ากำลังทำอยู่นี้นะคะ ป้าติด เอ็ม แอนด์ เอ็ม เยอะ ป้าออกแรงกดเยอะ ซึ่งการออกแรงกดมันทำให้ตัวคุ้กกี้บางลงค่ะ ดังนั้นถ้าจะนำเข้าอบต้องลดเวลาในการอบลง ชิ้นนี้นะ เดี๋ยวป้าจะเอาไปอบพร้อมกับเพื่อนค่ะ แล้วเราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าชิ้นไหนที่ป้าใส่ท็อปปิ้งเยอะแล้วออกแรงกดเยอะนะคะ มันจะสีเข้มกว่าเพื่อนเลยล่ะ สูตรนี้ไม่มีผงฟู ดังนั้นจริงๆแล้วตัวคุ้กกี้สามารถวางชิดกันมากกว่านี้ได้นะคะ ใครไม่อยากปั้นแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราสามารถนำแป้งคุ้กกี้ปั้นเป็นท่อนแบบนี้ได้นะคะ ใส่ถุงหรือแรปพลาสติก แล้วแช่ช่องฟรีซสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เซ็ตตัวแข็ง จากนั้นนำมาตัดเป็นชิ้นแล้วค่อยนำเข้าอบก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ ชิ้นที่เห็นป้ากำลังหั่นอยู่นี้ แป้งป้าใช้เป็นแป้งข้าวโพดค่ะ สีของคุ้กกี้ที่ได้จะออกมาขาวกว่าการใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ต่อมามาดูวิธีการอบค่ะ ถ้าต้องการอบด้วยเตาแก๊ส กดไปนาทีที่ เจ็ดจุดสี่เก้า ส่วนถ้าใครต้องการใช้ไมโครเวฟ กดไปนาทีที่ เก้าจุดหนึ่งหก ส่วนเตาอบและหม้ออบลมร้อนดูตอนนี้ได้เลยค่ะ สำหรับเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อยค่ะ การวอร์มเตาอบก็คือ เปิดเตาตั้งทิ้งไว้จนได้อุณหภูมิที่ต้องการใช้อบก่อนนำขนมเข้าไปอบนะคะ ระยะเวลาที่ใช้วอร์มเตามันขึ้นกับเตาแต่ละตัวว่ากระจายความร้อนได้เร็วขนาดไหนนะคะ อาจจะสัก สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที เตาบางตัวอาจจะครึ่งชั่วโมงเลยก็มี ควรมีเทอร์โมมิเตอร์ติดเตาอบไว้ด้วยนะคะ อ่า ถ้าวอร์มเตาแล้วเนี่ยเราก็นำขนมเข้าอบไฟบนล่างนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ไม่เปิดพัดลมนะคะ อบเป็นเวลา สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุก ถ้าอยากอบด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ ทำได้แต่ว่าให้ลดไฟลงสัก สิบถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ คืองี้อย่างหม้ออบลมร้อนบ้านป้าตัวเล็กอะค่ะ ก็อบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียส แต่ถ้าหม้ออบลมร้อนบ้านใครตัวใหญ่หน่อยนะคะ ก็อบที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียสก็ได้ค่ะ เพราะว่างี้เตาเล็กหม้ออบลมร้อนตัวเล็กอะค่ะ ระยะห่างระหว่างขนมกับ เอ่อ ฝาด้านบนซึ่งเป็นตัวให้ความร้อนเนี่ย เขาจะค่อนข้างใกล้กันมาก ขนมมันก็เลยจะค่อนข้างร้อนเร็วร้อนไวได้รับความร้อนที่แบบว่า ระยะใกล้มากกว่า เอ่อ หม้ออบลมร้อนขนาดใหญ่อะค่ะ งงไหมคะ พยายามจะอธิบาย ก็ถ้าไม่งงก็จะไม่งงนะคะ แล้วการใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ อาจจะต้องมีการพลิกกลับด้านขนมช่วยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้รับความร้อนเฉพาะด้านบน ด้านล่างมันอาจจะสีไม่สวยหรือยังไม่สุกนะคะ ก็สังเกตสีขนมเอานะคะ ถ้าข้างบนเนี่ยสีมันเริ่มที่จะโอเคแล้วก็พลิกกลับด้านขนมค่ะ เพื่อให้ด้านล่างของคุกกี้ได้รับความร้อนด้วย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าข้างบนสีสวยโอเค แต่ด้านล่างไม่สุกระยะเวลาที่ใช้ในการอบขนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาอบหรือหม้ออบลมร้อน เตาใครเตามันเตาแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ต้องสังเกตเนื้อขนมตัวเองเอานะคะ ว่าได้ที่หรือยัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขนาดของคุกกี้ความหนาของคุกกี้ก็มีผลต่อระยะเวลาที่ใช้อบนะคะ ดังนั้นสังเกตขนมตัวเองเป็นหลักค่ะ ไม่ได้แปลว่า สิบห้า นาทีเป๊ะ เราต้องเอาออกจากเตาอบนะจ๊ะ นี่คือขนมหลังจากอบด้วยเตาอบค่ะ จะเห็นได้ว่าสองชิ้นล่างเห็นไหมคะ สีเข้มกว่าคนอื่นเลย เพราะว่าป้าออกแรงกดค่ะ ขนมบาง ดังนั้นเวลาเอาไปอบพร้อมกับอันอื่นที่หนากว่าเนี่ย สีเขาก็เลยจะเข้มกว่าค่ะ มาดูการอบด้วยเตาแก๊สกันบ้างค่ะ นำหม้อหรือกระทะอันที่คิดว่าถ้าไหม้แล้วแม่จะไม่ด่ามานะคะ แล้ววางตะแกรงเหล็กลงไปในหม้อหรือกระทะ ถ้าไม่มีตะแกรงเหล็กนะคะ หาเป็นแบบว่าชามสแตนเลสอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทนความร้อนได้มาวางลงไปที่ก้นหม้อหรือก้นกระทะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาถาดที่มีคุกกี้เนี่ยวางลงบนตะแกรงหรือบนภาชนะค่ะ เราจะไม่วางถาดคุกกี้ลงบนก้นหม้อหรือก้นกระทะโดยตรงค่ะ เพราะว่าความร้อนมันจะสูงเกินไปแล้วคุกกี้มันจะไหม้อ่า จากนั้นปิดฝานะคะ แล้วตั้งไฟแรงสุดเป็นเวลาหนึ่งนาที จากนั้นเมื่อครบเวลา เปิดฝาหม้อออกนำคุกกี้ที่วางบนถาดหรือจานที่ทาน้ำมันไว้แล้ววางลงไปค่ะบนตะแกรง จากนั้นปิดฝาแล้วตั้งไฟอ่อนสุดเป็นเวลา สิบห้า นาที เมื่อได้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ ดูคุกกี้แห้งแล้วแต่ว่าการให้ความร้อนด้วยเตาแก๊สเนี่ยความร้อนมันมาจากด้านล่างเป็นหลักอะค่ะ ดังนั้นเราจะทำการพลิกกลับด้านคุกกี้ เพื่อให้ขนมอีกฝั่งหนึ่งได้รับความร้อนเหมือนกันนะคะ จากนั้นปิดฝาแล้วใช้ไฟอ่อนต่ออีก ห้าถึงสิบ นาที หรือจนกระทั่งคุกกี้ของเราสุกดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาลองทำด้วยไมโครเวฟกันบ้าง ป้าใช้จานทาน้ำมันพืชนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยลองหั่นคุกกี้หนาปกติเหมือนกับการอบด้วยเตาอบ การอบด้วยไมโครเวฟพบว่าการทาน้ำมันพืชขนมก็ยังติดจานติดภาชนะอยู่ดีค่ะอ้อการนำขนมเข้าอบด้วยไมโครเวฟเลือกภาชนะที่เหมาะสมนะคะ พวกฟอยล์พวกโลหะไม่ได้นะคะ เลือกภาชนะสำหรับไมโครเวฟค่ะ การทาน้ำมันที่จานแล้วเอาไปเข้าไมโครเวฟผลก็คือว่าขนมยังติดจานอยู่ค่ะ ดังนั้นใช้เป็นกระดาษรองอบจะเหมาะกว่าเนาะ เช็คดูแล้วกันค่ะว่ากระดาษยี่ห้อไหนยังไงที่เหมาะกับการนำเข้าไมโครเวฟ ชิ้นนี้หนาเท่ากับขนมที่อบด้วยเตาอบผลก็คือว่า หลังจากใช้เวลาในการเวฟไปหนึ่งนาทีนะคะ ด้านในไหม้ค่ะ แต่ว่าด้านบนไม่ยอมสุก ดังนั้นป้าก็เลยทดลองทำอีกหนึ่งชิ้นนะคะ คราวนี้หั่นขนมบางลงค่ะ แล้วนำเข้าไมโครเวฟ เวฟไปแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเองได้ที่แล้วค่ะ ขนมเอาออกมาใหม่ๆอาจจะยังดูนิ่มๆนะคะ พักผึ่งไว้จนเย็นสนิทเขาจะแข็งขึ้น กรอบขึ้น ถ้าตั้งทิ้งไว้เย็นสนิทแล้วยังไม่ยอมกรอบยังไม่ยอมแข็งก็เพิ่มระยะเวลาที่ใช้เวฟดูนะคะ ระยะเวลาที่ใช้ในการเข้าไมโครเวฟนะคะ ขึ้นกับขนาดขนมความหนาขนมอย่างตัวอย่างที่ทำให้ดูไปแล้วเห็นชัดๆเลยนะ ความหนาต่างกันใช้เวลาเวฟต่างกันค่ะ แล้วอันเนี้ยป้าทำครั้งละชิ้น ถ้าจะใส่ครั้งหนึ่งหลายชิ้นก็ต้องเพิ่มเวลาเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้องสังเกตเอาเองนะ ป้าบอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ได้ ไมโครเวฟป้ากำลังกี่วัตต์อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่าเก่ามากจนไม่รู้ว่ามันกำลังไฟเท่าไหร่ขออภัยนะคะ ยังไงลองเอาไปทำแล้วก็ค่อยๆปรับดูแล้วกันจ้ะ ขนมเมื่อทำเสร็จแล้วพักผึ่งบนตะแกรงให้เย็นแล้วก็แพ็คใส่ถุงใส่ห่อไม่ให้โดนลมโดนอากาศกินได้เลย หรือว่าจะนำมาตกแต่งก่อนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ชอล์กแท่งชอล์กคอมพาวชอล์กละลายอะไรก็ได้นะคะ มาบีบตกแต่งได้ตามต้องการเลยค่ะ ถ้าบีบชอล์กตกแต่งแบบนี้อาจจะต้องนำขนมไปแช่ตู้เย็นสักครู่เพื่อให้ชอล์กเซ็ตตัวแข็งขึ้นก่อนนำมาแพ็คนะคะ ในชามนี้ป้าจะใช้แป้งข้าวโพดในการทำคุ้กกี้ค่ะ สังเกตได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ยเขาจะมีความขาวมากกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แต่ทำได้เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบทุกอย่างปริมาณเดียวกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำเหมือนกันทุกอย่าง แป้งข้าวโพดหาซื้อไม่ยากนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนเซเว่นจะมีขายด้วยหรือเปล่า ใช้แป้งข้าวโพดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำกัดค่ะ เนื้อขนมที่ได้นะคะ ระหว่างแป้งสาลีอเนกประสงค์และแป้งข้าวโพดเนี่ย แยกไม่ยากค่ะ ขนมที่ใช้แป้งข้าวโพดสีเขาจะออกขาวค่ะ ขาวกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างเห็นได้ชัดเลย ชิ้นที่มีลูกศรชี้คือแป้งข้าวโพดนะคะ ส่วนชิ้นอื่นๆที่เห็นเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เห็นไหมคะ สีชัดเจนเลยนะคะ เนื้อสัมผัสของคุ้กกี้ทั้งสองแป้งก็แตกต่างกันนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ยอารมณ์เขาจะคล้ายๆกับขนมผิงนะคะ กรอบกว่าร่วนกว่าแต่ว่าก็อาจจะรู้สึกฝืดคอมากกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ เนื้อขนมตัวนี้นะคะ เนื่องจากในสูตรจะเห็นได้ว่าไม่มีพวกผงฟูดังนั้นเนื้อขนมจะออกมาค่อนข้างแน่น อาจจะไม่ได้กรอบร่วนเมื่อเทียบกับคุ้กกี้สูตรปกติ แต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ รสชาติถือว่าใช้ได้ อ่า ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันบ้างดีกว่าค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบถ้าใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์และน้ำมันพืชนะคะ นมข้นหวาน สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ป้าใช้ตราดาวฟ้าแต่ยี่ห้ออื่นๆใช้ได้ไม่มีปัญหา น้ำมันพืชตีไปว่า หนึ่ง บาท ต้นทุนวัตถุดิบรวมสำหรับคุ้กกี้หนึ่งสูตร สิบ ชิ้น ที่ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็น้ำมันพืชจะอยู่ที่ ห้าบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ ส่วนถ้าเป็นแป้งข้าวโพดกับน้ำมันพืชนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ หกบาทสอง สตางค์ต่อสูตร ถ้าเปลี่ยนจากน้ำมันพืชเป็นเนยละลายแล้วก็ ต้นทุนสำหรับสูตรที่ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์จะอยู่ที่ หกบาทยี่สิบสอง สตางค์ต่อสูตร ส่วนสูตรที่ใช้แป้งข้าวโพดต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ เจ็ดบาทหก สตางค์ต่อสูตร และเหมือนเดิมค่ะ ต้นทุนที่คิดให้คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมบรรดาท็อปปิ้งนะคะ แล้วก็ไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าห่อค่าจิปาถะอื่นๆ อะไรไม่ได้เขียน แปลว่ายังไม่ได้คิดให้อาจจะลืมหรือด้วยอะไรก็ตามแต่นะคะ สูตรนี้ไม่ต้องทำขายค่ะ ทำกินเองก็พอ ถ้าอยากทำขายจริงๆ ป้าเคยลงคุ้กกี้ไว้หลายสูตรอยู่เหมือนกัน ลองค้นหาดูนะคะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ